ในชั่วโมงที่ห้าเนี่ยเราจะเรียนกันในเรื่องของการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลัก จริงๆแล้วนะคะ เมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะ นักเรียนเนี่ยก็ได้เรียนการคูณที่มีสองหลักกับสามหลักไปแล้ว แต่ว่าเป็นสองหลักกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของหนึ่งร้อยกับ สามหลักที่ คูณกับจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบ จุดประสงค์นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลัก แล้วก็แสดงวิธีหาผลคูณได้นะคะ การคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ นักเรียนสามารถคูณได้โดยวิธีการอาศัยกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักนะคะ แล้วก็นำจำนวนในแต่ละหลักเนี่ยไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนะคะ ให้เรียนนำผลคูณที่ได้เนี่ยมาบวกกัน อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูนะคะว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันทำยังไง
ค่ะนักเรียนตะกี้นะคะ เราได้รู้ความหมายนะคะ เกี่ยวกับการคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่ มีสองหลักไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของครูในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ คูณกับ ยี่สิบสาม ค่ะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะ เราจะต้องเอาเลขมากตั้งนะคะ แล้วคูณด้วยเลขน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้สองระหว่างสองตัวนี้นะคะ ตัวแรกคือจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาจำนวนนี้มาเป็นตัวตั้งนะคะ สองร้อยห้า สิบสี่ ค่ะ อ่า ทีนี้ตัวนี้เราก็จะเป็นตัวอะไรคะ ตัวคูณนั่นเองนะคะ สามจะต้องใส่ให้ตรงกับตัวหลังก็คือเลขสี่นั่นเอง สองจะต้องใส่ให้ตรงกับหน้าเลขสามนะคะ ก็คือใส่ให้ตรงกับเลขห้านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เขาบอกให้เรากระจายใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนคะ ยี่สิบสาม เนี่ย มันสามารถเขียนอยู่ในรูปของการกระจายได้ค่ะ สาม ตัวนี้ก็คือ หลักหน่วยคือ สาม มีค่าเป็น สาม ค่ะ สอง อันนี้คือหลักสิบ ก็มีค่าเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นวิธีการทำของเรานะคะ เราจะเอา สาม เนี่ย นำสามของเราเนี่ย ไปคูณกับ สองร้ อยห้าสิบสี่ นะคะ พอได้คำตอบแล้วก็ใส่ไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอา ยี่สิบ เนี่ยไปคูณกับ สองร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ สองขั้น จากนั้นเราก็จะเอาผลลัพธ์ทั้งสองมาบวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูเลยค่ะ ทีนี้นะคะ อันดับแรกเราจะต้องเอา สาม คูณกับ สองร้อยห้าสิบสี่ ก่อนถูกไหมคะ สาม ตัวนี้นะคะ ไปคูณกับ สองร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ปิดเลขสองก่อนนะคะ มันก็จะเป็นการคูณหนึ่งตัวถูกไหมคะ กับจำนวนสามจำนวนนั่นเอง สามหลักนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาสามคูณกับสี่นั่นเองค่ะ สามคูณสี่ท่องแม่สามค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง ใช่ไหมคะ สิบสอง เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่สองแล้วทดหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า จากนั้นค่ะ เราก็จะเอาสามเนี่ยคูณกับเลขห้าตัวถัดไปค่ะ สามคูณห้าค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า ทีนี้มีทดอีกหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบห้าบวกหนึ่ง ก็จะได้ สิบหก ค่ะ เราก็ใส่หกแล้วทดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเอาสามไปคูณกับสองต่อค่ะ สามคูณสองได้เท่าไหร่คะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก หกคูณหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเจ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็อันเนี้ยก็คือผลลัพธ์ของ สองร้อยห้าสิบสี่ คูณกับสาม ใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็จะเอา ยี่สิบ ตัวนี้นะคะ ไปคูณกับ สองร้อยห้าสิบสี่ อ่า นักเรียนจำเรื่อง เรื่องพหุคูณของสิบได้ไหม ยี่สิบ เป็นพหุคูณของสิบ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมันมีเลขศูนย์หนึ่งตัว เราก็จะต้องเอามาเขียนเลขศูนย์ไว้หนึ่งตัวค่ะ อ่า เราต้องใส่ศูนย์หนึ่งตัวก่อนนะคะ อ่า นี่สำคัญมากนะคะ เพราะว่า ยี่สิบ เป็นพหุคูณของสิบ ถูกไหม เราก็ต้องใส่ศูนย์ไว้หนึ่งตัวนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเป็นการคูณปกติแล้วนะคะ ปิดเลขสามไว้เนาะ เราก็จะเอาเลขสองไปคูณ สองร้อยห้าสิบสี่ โดยคูณจากตัวหลังไปหาตัวหน้าถูกต้องไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ สองคูณสี่เลยค่ะ สองคูณสี่ได้เท่าไหร่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ ได้แปด เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่แปดค่ะ ข้างหน้าเลขศูนย์ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ สองคูณสี่ไปแล้ว เราก็เอาสองไปคูณกับห้า อ่า อันนี้ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าเราได้ทดไปแล้วนะคะ สองคูณห้าได้เท่าไหร่คะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดทิ้งแล้วคือไม่เกี่ยวแล้วนะคะ อ่า เราทดใหม่นะคะ หนึ่ง ต่อมาค่ะ สอง ก็ไปคูณกับสองต่อค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สี่บวกทดอีกหนึ่งกลายเป็นห้าค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะบรรทัดนี้ก็คือเกิดจากสองร้อยห้าสิบสี่คูณกับเท่าไหร่นั่นเองยี่สิบนะคะก็คือจะได้ ห้าพันแปดสิบ นั่นเองนะคะจากนั้นค่ะอ่าเราก็เอาสองบรรทัดนี่แหละมาบวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เป็นเรื่องการบวกแล้วค่ะง่ายเลยนะคะเราก็เอาสองมาบวกกับศูนย์ค่ะสองบวกศูนย์ได้สองนะคะไม่ยากนะคะต่อไปค่ะหกไปบวกแปดค่ะอ่ะเลขมากไว้ในใจแล้วนับเพิ่มไปอีกหก แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าขอโทษค่ะ เอา เอาแปดบวกหกใช่ไหมอ่าครูนับเกินใช่ไหมคะขอโทษทีค่ะเอาแปดบวกหกเอาแปดไว้ในใจนะไปหก แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือสิบสี่เราก็ต้องใส่สี่แล้วทดหนึ่งนะคะต่อมาค่ะเราก็เอาเจ็ดบวกกับศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนับไปอีกหนึ่งก็กลายเป็นแปดค่ะต่อมาค่ะห้าไม่มีตัวบวกก็ชักห้าลงมาเลยค่ะอ่าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสอง นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ เราก็จะมาต่อตัวอย่างในข้อที่สองนะคะตัวอย่างที่สองนะคะโจทย์กำหนดให้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณกับสิบห้านะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยมีสามหลักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะส่วนสิบห้าน้อยกว่านะคะเราก็จะเอานำมาเป็นตัวคูณนั่นเองนะคะเวลาคูณนะคะเราจะต้องเอาเลขมากตั้งก่อนแล้วคูณด้วยเลขน้อยเสมอนะคะเพื่อง่ายต่อการคิดนั่นเองนะคะทีนี้นะคะวิธีทำนะคะเราก็เอาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตั้งคูณด้วยสิบห้าค่ะ อ่า เมื่อกี้เลยค่ะวิธีการทำของเรานะคะ เราจะต้องกระจายใช่ไหมสิบห้านะคะก็คือห้า กับสิบถูกไหมห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นห้า หนึ่งอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็นสิบนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะอันดับแรกเราก็จะเอาห้าเนี่ยนำห้าเนี่ยไปคูณกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก่อนค่ะ ห้าไปคูณกับหนึ่งอ่ะปิดเลขหนึ่งข้างหน้าไว้นะคะห้าคูณหนึ่งได้อะไรคะห้า หนึ่ง ห้าค่ะต่อไปค่ะเราก็ห้าไปคูณหนึ่งต่อค่ะห้า หนึ่งก็จะได้ห้าค่ะต่อไปค่ะเราก็จะห้าคูณหนึ่งตัวนี้นะคะห้าคูณหนึ่งก็จะได้ห้าเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ก็คือผลคูณของ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณกับ ห้า ก็จะได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เมื่อเรานำ ห้า คูณกับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้ว เราก็จะเอา สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งครูบอกว่า สิบ เนี่ย มันเป็นพหุคูณ เป็นพหุคูณของอะไร ของ สิบ ใช่ไหม เพราะนั้นเราต้อง ต้อง ต้องทำไงคะ ต้องใส่ศูนย์รอไว้ หนึ่ง ตัวค่ะ อ่า จำเป็นนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ สิบ นะคะ เป็นพหุคูณของ สิบ เพราะฉะนั้นต้องใส่ศูนย์รอไว้ หนึ่ง ตัว แล้วเราก็จะเอา หนึ่ง ไปคูณกับ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเอา หนึ่ง คูณกับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ หนึ่ง คูณ หนึ่ง จะได้ หนึ่ง ค่ะ ใส่ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่ง ค่ะ ใส่ หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ตัวข้างหน้าค่ะ ก็จะได้ หนึ่ง ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ก็จะเป็นผลคูณของ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ คูณกับ สิบ นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องนำสองบรรทัดนี้มาทำรายการบวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะ บวกกันค่ะ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า ค่ะ อ่ะ ห้าบวกหนึ่งได้ หก ค่ะ ห้าบวกหนึ่งได้ หก ค่ะ หนึ่งไม่มีตัวที่มาบวกกัน เพราะฉะนั้นชักหนึ่งลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ อ่า ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ เวลาตอบเราก็ควรจะตอบเป็นตัวเลขไทยนั่นเองนะคะ ตอบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อที่สามนะคะ อ่า นะคะ ตัวอย่างข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ อ่ะ โอเคไหม มันไม่ค่อยจะชัดนะคะ อ่ะ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ คูณกับ หกสิบสาม นั่นเองนะคะ ระหว่างสองตัวนี้นะคะ เลขตัวหน้าจะมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะ เราก็จะนำไปเป็นตัวตั้งนั่นเอง ส่วน หกสิบสาม เราก็จะนำมาเป็นตัวคูณค่ะ อ่ะ เราก็เขียนเลย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณกับ หกสิบสาม สาม ต้องใส่ให้ตรงกับหลักหน่วย ซึ่งตรงกับเลข เก้า นะคะ หกสิบ อ่ะ อยู่หลักสิบ เพราะฉะนั้นใส่ให้ตรงกับเลข เจ็ด ค่ะ แล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ หกสิบสาม นะคะ สามารถกระจายได้นะคะ สาม อยู่หลักหน่วยมีค่าเป็น สาม ค่ะ หก อยู่หลักสิบมีค่าเป็น หกสิบ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ เราก็จะนำ สาม เนี่ยไปคูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อน ถูกต้องไหมคะ จากนั้นค่อยเอา หกสิบ ไปคูณกับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ะ ทีนี้มาทำตัวแรกก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเราก็จะเอาสามคูณกับสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะอ่ะโดยคูณจากตัวข้างหลังไปหาตัวข้างหน้าสามคูณเก้าค่ะนะคะอันนี้นะคะเราก็ท่องสาม สาม หนึ่ง สาม สามไปจนถึงสาม เก้าหรือเราเห็นเลขเก้าใช่ไหมเลขเก้ามากเราอาจจะท่องแม่เก้า เก้าคูณสามได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการไวขึ้นนะคะอ่ะเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เจ็ดแล้วทดสองค่ะ อ่า ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะพอดีไส้หักอ่ะต่อมานะคะเราก็จะเอาสามไปคูณกับเจ็ดนั่นเองนะคะสามคูณเจ็ดหรือเราจะท่องเจ็ดคูณสามก็ได้นะคะอันนี้อาจจะเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดเราท่องสามไปถึงเจ็ดอาจจะนานกว่านะคะเพราะฉะนั้นครูขออนุญาตท่องแม่เจ็ดไปหาสามนะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนับไปอีกสองนะคะยี่สิบเอ็ดนับไปอีกสองเป็นยี่สิบสามใส่สามทด สองค่ะ จากนั้นค่ะเราก็เอาสามไปคูณกับสามต่อเลยสาม สามได้อะไรสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้าเพราะฉะนั้นเก้าบวกอีกสองกลายเป็นเท่าไหร่คะเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ดใช่ไหมคะเราก็ใส่เลยสิบเอ็ดนะคะ อ่ะทีนี้นะคะอันนี้เป็นบรรทัดของคำตอบสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณกับสามนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาค่ะเราก็จะเอาหกสิบเนี่ยไปคูณกับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าทีนี้หกสิบเป็นพหุคูณของสิบถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ศูนย์ หนึ่งตัวค่ะอ่า จากนั้นแล้วเราค่อยเอาหกไปคูณกับเก้า เจ็ดแล้วก็สามนั่นเองนะคะอย่าลืมเวลาคูณนะคะเราจะคูณจากข้างหลังไปหาตัวข้างหน้านะคะอ่ะหกคูณเก้าค่ะอ่ะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ได้เท่าไหร่ ห้าสิบสี่นะคะห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่สี่อันนี้เราทดไปแล้วเนาะเราใช้ไปแล้วเราขีดค่าไปเลยนะคะห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทดห้า ถูกต้องไหมคะอย่าลืมตัดค่านะคะเดี๋ยวเราจะงงนะคะใช้ปากกาแดงก็ได้นะคะตัดค่าไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะเราเอาหกไปคูณเจ็ดเลยค่ะหกคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะเอาหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสองเพราะฉะนั้นเราก็เอาสี่สิบสองไปบวกกับห้าได้เท่าไหร่เอ่ยสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะก็ใส่เจ็ดแล้วทดสี่ จากนั้นเราก็หกไปคูณสามค่ะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด สิบแปดนับไปอีกสี่ สิบแปดแล้วสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนาะเราก็ใส่คำตอบยี่สิบสองค่ะ อ่าทีนี้บรรทัดนี้ก็คือผลคูณของส มร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณกับ หกสิบ นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ หก นะ เพราะว่าเลขนี้อยู่หลัก สิบ ก็ต้องมีค่าเป็น หกสิบ ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเราได้สองบรรทัดแล้วนะคะ เราก็นำมาทำอะไรกัน รวมกันหรือบวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะ มาบวกกันเลยค่ะ เจ็ดบวกศูนย์ได้ เจ็ด ค่ะ ขออนุญาตเลื่อนนะคะ เจ็ดบวกศูนย์ได้ เจ็ด สามบวกสี่ได้ เจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้ แปด หนึ่งบวกสองได้ สาม สองไม่มีตัวบวกก็เป็น สอง ชักลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้นะคะ ก็คือเท่าไหร่ สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยได้เลยค่ะ อ่า สองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำในแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ
ก่อนจะไปดูแบบฝึกหัดนะคะ มาสรุปบทเรียนนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะเป็นการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ เราจะใช้การกระจายเนาะ ฉะนั้นเราจะกระจายจำนวนที่มีสองหลักนะคะ จะกระจายจำนวนที่มีสองหลักเนี่ยไปคูณกับจำนวนที่มีสามหลัก จากนั้นนะคะ เราจะนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน ซึ่งนักเรียนนะคะ ข้อควรระวังเลยนะคะ เราจะต้องไม่ลืมว่าเราจะต้องนำผลคูณทั้งสองมาบวกกันนะคะ แล้วก็ควรจะบวกกันให้ถูกต้องนะคะ ไม่งั้นคำตอบก็จะผิดหมดเลยนะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้จะเป็นในหน้าที่ สี่สิบแปด
อ่าเมื่อกี้ได้ฟังสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาต่อในตัวอย่างข้อที่หนึ่งในหน้าแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปด เลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปด รอไว้ได้เลยค่ะอ่าพร้อมหรือยังคะ ต่อไปนี้นะคะ เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้เรียนเตรียมแบบฝึกหัดไว้ข้างตัวเลยนะคะ เพื่อที่จะเรียนตัวอย่างเสร็จแล้วทำในแบบฝึกหัดต่อได้เลยนะคะ หวังว่านักเรียนควรจะเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะอ่าข้อที่หนึ่งของเรานะคะ ก็คือโจทย์ให้มาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คูณกับ ยี่สิบหก ถูกต้องไหมคะ เราก็จะเห็นง่ายๆว่าสองตัวเนี้ยค่าไหนมากกว่ากันตัวหน้าใช่ไหม เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตั้งค่ะอ่าแล้วคูณกับ ยี่สิบหก ใช่ไหม หก อยู่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นต้องใส่ให้ตรงกับตัวสุดท้ายก็คือเลขเจ็ดนะคะ สองอยู่หลักสิบก็ต้องใส่ให้ตรงกับเลขสองนะคะ ใส่ให้ตรงกันนะคะ ทีนี้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะ เราไม่ต้องมาบอกแล้วนะว่าอันนี้คือหก อันนี้คือยี่สิบ นักเรียนน่าจะโอเคแล้วนะคะ งั้นครูก็จะข้ามขั้นไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ปิดตัวหน้าก่อน ถูกไหม เราก็จะเอาหกเนี่ยนำหกเนี่ยไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ นำหกไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก่อน อันดับแรกนะคะ โอเค ทีนี้เราก็เอาหนึ่งไปคูณกับเจ็ด อ่าเอาขอโทษ <laughs> เราจะต้องเอาหกไปคูณกับเจ็ดใช่ไหมอ่าคูณทีละตัวโดยคูณจากตัวหลังไปหาตัวข้างหน้า ถูกต้องไหมคะหกคูณเจ็ดเพราะฉะนั้นหนูท่องแม่หกหรือแม่เจ็ดก็ได้นะคะอ่ะครูขอท่องแม่หกแล้วกันเนอะหกค่ะหกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง หกสาม สิบแปด หกสี่ ยี่สิบสี่ หกห้า สามสิบ หกหก สามสิบหก หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองอ่ะขอโทษอ่ะหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองเพราะฉะนั้นใส่ สองทด สี่ ถูกต้องไหมคะจากนั้นค่ะเราก็หกเนี่ยไปคูณกับเลขสองต่อนะคะหกคูณหกอ่ะขอโทษหกคูณสองต่อนะคะหกคูณสองได้เท่าไหร่คะนักเรียนหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองค่ะสิบสองไปบวกอีกสี่ค่ะสิบสองแล้วสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนั่นเองเราก็ใส่หกแล้วทดหนึ่งนะคะคิดถ้านักเรียนกันงงคิดแล้วขีดค่าไปเลยโอเคไหมคะต่อมาหกเหลือคูณกับตัวอะไรอ่าเหลือคูณกับหนึ่งเราก็หกไปคูณหนึ่งค่ะหก หนึ่งได้หก หกบวกอีกหนึ่งกลายเป็นเจ็ดนั่นเองนะคะเราก็จะได้เจ็ดร้อยหกสิบสองอันนี้คือผลคูณของหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคูณกับหกนั่นเองถูกต้องไหมคะอ่ะต่อมาเราก็จะนำสองเนี่ย ไปคูณกับ อ่าเอาสองของเราเนี่ย สองตัวเนี้ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนต้องจำได้มีค่าคือยี่สิบถูกต้องไหมคะ มันเป็นพหุคูณของสิบเพราะฉะนั้นเราต้องเติมอะไรก่อน เราจะเอาสองไปคูณได้เลยไหมไม่ได้นะคะ สอง ยี่สิบนะคะเป็นพหุคูณของสิบเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมศูนย์ไว้หนึ่งตัว โอ้โหอันนี้สำคัญมากนะคะลืมตัวนี้ปุ๊บ ทุกอย่างผิดพลาดได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าเราก็อาจจะเขียนนะคะไว้ตรงนี้ทีนี้เราเจอยี่สิบอ้าวยี่สิบเราจะเอาสองไปคูณใช่ไหมยี่สิบเป็นพหุคูณของสิบเพราะฉะนั้นใส่ศูนย์รอเลยนะคะแล้วค่อยนำสองไปคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดโดยคูณจากข้างหลังไปหาข้างหน้านะคะอ่ะมาดูเลย สองคูณเจ็ดค่ะเราใส่ศูนย์แล้วนะอ่ะใส่ศูนย์แล้วเอาสองคูณเจ็ดได้เลยสองคูณเจ็ดหรือจะเอาเจ็ดคูณสองก็ได้ถ้าเจ็ดคูณสองน่าจะไวกว่านะคะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่เพราะฉะนั้นอันนี้คิดแล้วเนาะลืม สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง ทดหนึ่งตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดแป๊บนึงนะคะ นี่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอ่าโอเคหนึ่งนะคะ สอง เจ็ด สอง สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งโอเคไหมต่อไปค่ะเราก็สองคูณกับสองค่ะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สี่บวกอีกหนึ่งกลายเป็นห้าใส่ห้า ต่อมาสองไม่ได้คูณกับตัวไหนถ้านักเรียนใช้ปากกาแยกสีนักเรียนจะรู้เลยว่าเนี่ยเราลืมตัวไหนไปถูกต้องไหมคะสองคูณหนึ่งค่ะสองคูณหนึ่งได้ สองเราก็ใส่สองค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คูณกับอะไรนั่นเองยี่สิบนั่นเองนะคะจากนั้นเราก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นโอเคไหมจากนั้นเอาสองบรรทัดนี้มารวมกันหรือบวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะสองบวกศูนย์ก็มีค่าเป็นสองค่ะ หกบวกสี่ได้เท่าไหร่คะนักเรียนหกบวกสี่ หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบค่ะใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะจากนั้นค่ะเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สองไม่มีตัวบวกแต่ต้องไปบวกกับที่ทดไว้ใช่ไหมคะสองบวกหนึ่งก็จะได้สามอ่าทีนี้ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะนักเรียน สามร้อยอ้าวขอโทษ สามพันสามร้อย สองนั่นเองนะคะเราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ เอ๊ะวันนี้ทำไมคุณครู มึนๆแล้วคะนี่ ต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะ เวลาตอบเราจะต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะเพราะฉะนั้นการบ้านของวันนี้นะคะคุณครูก็จะ ได้สอนตัวอย่างในข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะในหน้าที่สี่สิบแปดเนี่ยจะมีทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะคะให้นักเรียนทำทั้งหน้าเลยนะคะแล้วส่งเข้ามาในรายกลุ่มให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะว่าเราจะมาเรียนอ่าเป็นจำนวนสามหลัก นะคะกับสามหลักว่าเป็นยังไงอาจจะ เพิ่มอ่านักเรียนดูง่ายๆเลยอันเนี้ยถ้ามีสองตัวตัวคูณสองตัวมีสองบรรทัดถ้าตัวคูณมีสามตัวนักเรียนจะเดาได้ไหมคะว่าจะต้องมีกี่บรรทัดอ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ